สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เค บี ที Channel ครับแล้วนี้เราก็อยู่สมุด zbing นะครับพอดีว่าผมไป วันนี้ผมไปงาน Station ออนไลน์มานะครับ อ่าของของของแคทเป็นงาน Caster Day ของ Station ออนไลน์นะครับ ก็ได้นี้มาสมุดของพี่แป้งนะครับ นี่ YouTube นะครับ แล้วก็ได้ลายเซ็นของพี่ปุริมันด้วย และพี่ไมค์การเดียนนะครับ และที่สำคัญ พี่แป้ง ทั้งหมดนี้ที่ก็ได้ลายเซ็นของพี่พี่ไมค์การเดียน แล้วก็พี่กิฟปุรินะครับ แล้วก็ของพี่แป้ง อยู่ และของที่ระลึกที่ผมได้ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ถ่ายรูปกับพี่แป้งมาด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นไงล่ะสุดยอดไหมล่ะ แล้วก็พี่แป้งเขาก็เป็นคนใสๆใช่ไหมครับ และถ้าคุณเจออย่างนี้แหละคนจะรู้สึกไงกับความใสๆของพี่แป้ง พี่แป้งเต้นนะครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับ พี่แป้งเราครับ นี่พี่แป้งนี่พี่แป้ง สตาร์ทไปเลยสี่วิพี่แป้งของเราจบกันไปแล้วครับ จากคนใสๆนะครับ กลายเป็นคน มันๆนะฮะ โอเคครับ ก็อยากจะบอกว่าผมไปแค่ไปงานมาเฉยๆครับ ก็ได้ของที่ระลึกมาเพียงเท่านี้นะแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือพี่แป้งมีอะไรจะบอกครับ ตามของงานนะครับ
อ๋อก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง zbing ด้วยนะคะ
ครับ โอเคครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ของ เค บี ที Channel ด้วยนะครับ โอเคครับบ๊ายบาย